Check 1 2 Check 1 2 Check 1 2 ARC ทดสอบ 1 2 3 4 5 ทดสอบ 1 2 3 4 5 ทดสอบ ทดสอบ ARC สวัสดีครับผมมาพบกับผมในช่องซ่อมจนพัง หลักๆช่องผมก็จะเกี่ยวกับการซ่อมปรินเตอร์ แต่จะมีบางเคสก็จะเป็นคอมพิวเตอร์นะครับผมสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูคลิปหรือแก้ไขอาการต่างๆ ขอให้ดูคลิปให้จบก่อนเพื่อเป็นการแม่นยำไม่ผิดพลาดไม่มีปัญหาที่หลังสำหรับวันนี้จะมานำเสนอหรือแก้ไขอาการอะไรก็มาติดตามชมนะครับผมครับผมวันนี้ก็มาแช่หัวพิมพ์ Epson L3110 และ Epson L3150 โดยวิธีแช่หัวพิมพ์นี้นะครับจะแกะแค่ตัวฝาสแกนเนอร์ไม่แกะเครื่องทั้งหมด โดยเคสนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็น Epson L3150 อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็จะเป็นไขควงแฉก 1 ตัว กระดาษทิชชู่ 1 ม้วนนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเปิดเครื่องดูก่อนนะครับผมว่าเครื่อง error อะไรหรือเปล่า เครื่องใช้ได้ปกติหรือเปล่านะครับผมไม่ขึ้นไฟกระพริบใดๆตรงนี้นะครับ เครื่องใช้ได้ปกติ จากนั้นทำการปิดเครื่องเพื่อจะทำการ print test นะครับผมกดปุ่ม Stop Exit ค้างไว้และก็ตามด้วยปุ่ม Power รอให้ไฟกระพริบนะครับผมตรงนี้แล้วก็ปล่อย รอสักครู่เครื่องก็จะปริ้นกระดาษ print test ออกมา ตัว Epson L3150 นี้นะครับ จะ print test ช้ากว่า L3110 นะครับผม นี่นะครับกระดาษ print test ออกมา สีก็ขาดหาย สีดำก็ไม่ออกนะครับผมขาดแบบนี้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นเคสปกติหรือเคสที่ยังพอใช้ได้นะครับผม เวลากระดาษ print test print ออกมานะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ โดยเคสนี้ก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ สีดำก็ปกติแต่สีก็ จะ ขาดหายนิดนึงนะครับผมตรงสีเหลือง แล้วก็สีแดง หลังจากนั้นนะครับผมมาทำการเช็คดูหมึกในตัวแท้งนะครับ ซึ่งเคสของผมนี้ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับผมตรงนี้ แต่ถ้าเคสไหนที่ต่ำกว่านี้นะครับ ให้เราเติมหมึกให้เต็มนะครับผมหรือประมาณครึ่งแท้งก็ได้นะครับผม หลังจากนั้นให้เราทำยังไงก็ได้ให้เอาชุดรางหัวพิมพ์เลื่อนมาตรงกลางเครื่องนะครับผม ซึ่งชุดรางหัวพิมพ์โดยปกติมันจะอยู่ด้านขวามือนะครับผมมันจะอยู่ด้านขวามือตรงนี้ ซึ่งวิธีเอาออกมาจะมี 2 วิธี วิธีแรกก็คือให้เราสั่ง print test โดยขณะที่เครื่องปริ้นยังปริ้นกระดาษ print test อยู่ให้เราถอดปลั๊ก AC ออกมา วิธีที่ 2 ก็คือให้เรากดปุ่ม Stop Exit ค้างไว้ให้ไฟกระพริบตรงนี้ 1 ครั้ง รอสักครู่หรือรอจนกว่าเครื่องทำการ Cleaning จากนั้นให้เราถอดปลั๊ก AC ออกนะครับผม ซึ่งผมจะใช้เป็นวิธีที่ 2 นะครับผมโดยกดปุ่ม Stop Exit ค้างไว้ให้ไฟกระพริบ 1 ครั้งตรงปุ่ม Power แล้วก็ปล่อยนะครับผม ให้เรามาสังเกตดูชุดหัวพิมพ์นะครับ จากนั้นก็ถอดปลั๊ก AC ออกนะครับผม หลังจากที่ถอดปลั๊ก AC ออกแล้วนะครับผมก็ดึงชุดรางหัวพิมพ์ออกมาตรงกลาง จากนั้นก็นำไขควงนะครับ มันจะมีน็อต2ตัวนะครับผม 1 2 นะครับผมให้เราแกะออกมา จากนั้นทำการแกะสแกนเนอร์นะครับ นี่นะครับผมยกออกมาเลย จากนั้นนำตัวไขควงนะครับผมค้ำยันสแกนเนอร์ไว้นะครับ หรือหาอะไรแข็งๆนะครับผม เอามาค้ำยันตัวฝาสแกนเนอร์ไว้ จากนั้นนำกระดาษทิชชู่นะครับผมม้วนม้วนม้วนแบบนี้นะครับ เพื่อจะเอาซับใต้ตัวชุดหัวพิมพ์ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ซับทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะครับผม หลังจากที่เราแช่หัวพิมพ์ไปประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนชุดรางหัวพิมพ์ออกมาด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะครับ จากนั้นให้เรามาเช็คดูตรงกระดาษทิชชู่นี้นะครับผม ซึ่งสีที่ออกมาก็ออกครบทั้ง4สีนะครับแสดงว่าตัวชุดหัวพิมพ์นี้ไม่ตันนะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่า สีออกไม่ครบทั้ง4สีหรือออกสีใดสีหนึ่งแสดงว่าชุดหัวพิมพ์นี้ตัน ถ้าชุดหัวพิมพ์นี้ตันก็คือต้องได้แกะออกมาทั้งชุดแล้วก็มาแช่น้ำยาเช็ดกระจกนะครับผม หรือถ้าแช่ไม่หายก็คือต้องได้เปลี่ยนชุดหัวพิมพ์นะครับผม จากนั้นนำกระดาษนะครับผมกระดาษ A4 พับแบบนี้นะครับ วางใต้ชุดรางหัวพิมพ์นะครับ แล้วเช็ดทำความสะอาดใต้ชุดรางหัวพิมพ์ ถ้าไม่เช็ดนะครับผมถ้าเป็นกระดาษทิชชู่ที่โดนหมึกมันจะละลายหรือเลอะชุดรางหัวพิมพ์เวลาปริ้นมันจะทำให้หมึกเลอะนะครับ เช็ดออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ จากนั้นทำการประกอบชุดสแกนเข้านะครับ จากนั้นทำการเสียบปลั๊กแล้วก็ cleaning นะครับผมไปประมาณ 2-3 รอบแล้วค่อย print test ดูอีกครั้งหนึ่ง จะใช้เวลานานนิดนึงนะครับผมในการเปิดเครื่องใหม่ ก่อนที่เราจะกด Cleaning นะครับผม จะใช้เวลานานอยู่นะครับผมในการเปิดเครื่องใหม่ แล้วก็ทำการกด Cleaning อีกครั้งหนึ่ง ครับผมจากนั้นให้เรามากด Stop Exit 1 ครั้งนะครับผมเป็นการ Cleaning รอบแรกนะครับผม ปล่อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วในการ Cleaning ครั้งที่ 1 จากนั้นก็ Cleaning ครั้งที่ 2 กดปุ่ม Stop Exit ค้างไว้ให้ไฟกระพริบตรงปุ่ม Power 1 ครั้ง จากนั้นแล้วก็ปล่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วในการ cleaning รอบที่2นะครับผมจากนั้นก็มา cleaning รอบที่3เสร็จจากรอบที่3แล้วก็จะเป็นการ print test นะครับผม กดปุ่ม Stop Exit ค้างไว้ให้ไฟกระพริบ1ครั้งแล้วก็ปล่อยนะครับ รอบนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายนะครับ ในการ cleaning เสร็จแล้วนะครับผมในการ Cleaning รอบที่ 3 จากนั้นให้เราปิดเครื่องเพื่อจะทำการ print test โดยให้เรากดปุ่ม Stop Exit ค้างไว้แล้วก็ตามด้วยปุ่ม Power จากนั้นให้เราสังเกตตรงปุ่ม Power มันจะมีสีเขียวติด จากนั้นให้เราปล่อยทั้งสองปุ่ม รอสักครู่เครื่องก็จะปริ้นกระดาษแผ่น test ออกมา นี่นะครับผมกระดาษที่ print test ออกมา สีดำขาดหายไม่ออก สี3สียังใช้ได้อยู่นะครับ ผมก็ขอสรุปเลยนะครับว่าวันนี้ชุดหัวพิมพ์เสียต้องได้เปลี่ยนอย่างเดียวนะครับผมชุดหัวพิมพ์ชุดนี้ไม่ตันนะครับผมเปรียบเทียบกับตัวที่กระดาษทิชชู่นะครับผมออกมา สีทั้ง4สีออกครบนะครับ มีวิธีแก้วิธีเดียวก็คือเปลี่ยนชุดหัวพิมพ์ใหม่ทั้งหมดนะครับผม ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมในการแช่หัวพิมพ์ Epson L3150 นะครับผม และสุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาพูดคุยและรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับผม หรือจะติดตามทาง Facebook ซ่อมจนพัง เพจ Facebook ซ่อมจนพัง ID Line สุพัฒน์พงษ์โมโน 2535 SUPATPONGMONO 2535 เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ถ้ากดแล้วก็ขอขอบคุณครับผม สวัสดีครับ